ฮาโยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีก เช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ อ่ะโอเคมาครับเดี๋ยวเรามาอัปเดต ruby กันต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับซีรีย์เก็บดอง ruby นะครับผมครบ 7,000 ruby เมื่อไหร่แล้วก็จะมาหาเปิดเกียร์เมื่อนั้นนะครับผมนะซึ่งซีรีส์นี้รอบนี้เราเก็บเป็นของไอดีที่4เนาะอ่ะแล้วก็อัปเดตเป็นสัปดาห์ที่ น่าจะ 39 มั้งประมาณนี้แหละไม่ก็40ถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะก็ตามปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปเลยก็แล้วกันเนาะโอเคนะครับ <coughs> มาดูดีกว่าเนาะว่าสัปดาห์นี้ผม ได้มาเป็นแบบ ruby เท่าไหร่แล้วอะไรเนี่ย โบนัส login พิเศษฉลองครบรอบ 11.5 ปี มอบ5 ruby ทุกวันเหรอตลอดช่วงระยะเวลา อีเวนต์นะครับผมอ๋อรวม80ชิ้นอ๋อโอ้อันนี้ผมก็จะได้มารับเพิ่มเติมเหรอเนี่ยโอ้ว้าวดีนะครับผมนะแต่ว่ามันแจกได้ไปหน่อยเนาะ <laughs> วันละ5 ruby เองนะครับผม แต่ก็ถือว่าแจกอะเนาะ ก็อ่ะรับมาเลยแล้วกันนะครับผมไหนๆก็เราได้นะ แบบว่าอัปเดตทั้งทีเนาะนะครับผม มา ตอนนี้ผม มีเท่าไหร่แล้วเอ่ยนะครับผม ตอนนี้มีเป็น 4,695 แล้วเนาะ ซึ่งผมก็รับมาจากที่PVP เรียบร้อยแล้วนะมันก็ reset ลีกตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมนะวันอาทิตย์ผมก็รับมา เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ ruby เนาะที่จริงก็กะว่าจะลงคลิปตั้งแต่วันอาทิตย์แหละแต่ว่า ไม่ว่างนะครับผมไม่สะดวก <laughs> ก็เลยมาวันนี้แทนนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงทันหรือเปล่านะสำหรับวันจันทร์เนาะก็หวังว่าผมจะได้ลงทันก็แล้วกันนะฮะ เนาะโอเคนะครับ นี่นะผมก็ รับ ruby มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ๋อมีคนมาแพ้2คนโอเคถือว่า ใช้ได้เลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวรับ ruby ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเพิ่มเติมอีกสักหน่อยเนาะ5 ruby ก็ถือว่านับแล้วกันนะฮะก็ถือว่าดี ที่ยังแจกนะ น่าจะไม่มีต่อละมั้งเนี่ยที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวกาชาที่ผมยังไม่ได้รับนะครับผมจาก stage วิ่งเอ่ย จากของรางวัลจาก stage วิ่งด้วยเนาะ วิ่งระหว่างทางผมก็ยังไม่ได้รับนะครับผมก็ยังไม่ได้เปิดตู้ gem ด้วยนะเดี๋ยวผมอ่ะ ลองเปิดตู้ gem สักเล็กสักน้อยดูแล้วกันน้ำจิ้มเดี๋ยวคลิปหน้ามาเปิด เป็นแบบเปิดกาชาหา gem สักหน่อยเลยก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะหาอยู่หาหมดทุกดีแหละนะครับผมหามากหาน้อยก็ว่ากันไปนะครับผมเจ้าเอาเฮ้ยเดี๋ยว เอาผมเปิดผิดตู้เหรอ ผมเปิดปิดตู้เหรอ เอาไม่นี่นะ เอาแล้วได้ตัวใหม่เฉย <laughs> เดี๋ยว <laughs> ได้เซนลี่ตัวนี้เฉยไอเซนลี่ ผู้เชี่ยวชาญนะครับผมหรือเซนลี่ชาวไร่นะครับผมเอาได้มาเฉยเลยโคตรงงเลยตู้นี้มีด้วยเหรอตัวใหม่ผมก็ไม่ได้ดูเนาะ น่าจะมีใช่ไหม เมื่อกี้มันขึ้นมา เดี๋ยวดูเป็นร่าง เอาอัลต้าก็ได้นะ เซนลี่ โอ้โหมันมีด้วยนะ แต่ไม่น่าจะมีไอ้นี่มั้งไม่น่าจะมีบราวใช่ไหม หรือว่ามี <laughs> อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจไม่ชัวร์เลยมันเปิดได้ตัวใหม่เฉยเลยอ่ะ อ่ะผมขอลองเปิดอีกสักรอบดิเผื่อแบบมันฟกแบบ มาหน้าตู้เฮ้ยตกใจนึกว่าบราว ไอหัวไชเท้า <laughs> มา อ่ะโอเคเปิดแค่นี้พอแล้วก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปรับตัวกระชากเพิ่มเติมแล้วมาเปิดอีกทีเนาะสำหรับไอดี ที่4เนาะ เดี๋ยวรับ ruby ก่อนรับ ruby ก่อนโอ้ตอนนี้เอ้ยเป็นโห เป็น 4,700 นะเมื่อกี้ได้มาเพิ่ม5 ruby เนาะ ตรงนี้แลกได้หรือยัง ตรงนี้ผมสามารถแลกได้แล้วผม โอ้แลกได้แค่ครั้งเดียวเหรอเนี่ยโอ้มันนับอันนี้เยอะเนาะเหรียญตราเนี่ย นะครับผมไม่เป็นไรผม ค่อยๆเก็บค่อยๆอัปเดตไปแล้วกันเนาะอ่ะเป็น 4,800 แล้วอ่ะอีกอันนี้ก็ได้เป็น 4,900 นะครับผม ผมกดนี่เลยแล้วกันไหนๆก็ ผมกลัวผมลืมกดให้เนาะอันนี้ผมก็แพ้ยับเลย <laughs> สำหรับรอบที่แล้ว มีคนออกไหม ไม่มีเนาะโอเคผมค่อยไปหาอัปเดตทีมทีหลังแล้วกันนะสำหรับกิลวอลนะครับผมเนาะ อ่ะก็ประมาณนี้เลยเนาะ ruby ได้มาเพิ่มเติมนะครับผม เพื่อนๆได้ ruby ถึงไหนแล้วนะครับผมมาพูดคุยอัปเดตกันก็ได้เหมือนกันเช่นเคยเหมือนเดิมทุกๆสัปดาห์เนาะ มา ขิงกันได้นะครับผมว่าได้จำนวนเท่านั้นเท่านี้แล้วผม ครบเท่านั้นเท่านี้แล้วหรือผมเพิ่งเริ่มอะไรเงี้ยก็มา พูดคุยกันได้เนาะหรือว่าใครเพิ่งเริ่มจริงๆก็สู้ๆเอาใจช่วยนะอันนี้ผมก็ เริ่มตั้งแต่นานๆแล้วแหละมันก็เลยมี ruby เยอะนะครับผมนะเราก็ บวกกับด้วยผมจบลีกอย่างน้อยก็คือเพชรไม่ใช่เพชรสิ ทองหนึ่งซึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมวันอาทิตย์เนาะก็ จบลีก นี่แหละนะครับผมเนาะ ทองหนึ่ง ยังไม่ได้ขึ้นเพชร3เลยนะครับผมเนาะ ก็ ผมเล่นไม่ทัน <laughs> หรือเล่นทันอยู่แหละ แต่ว่าคะแนนมันเฟ้อช่วงแบบว่าเวลามาผมแบบดันแบบ วินาทีสุดท้าย อะไรประมาณนี้นะผมมันคะแนนมันเฟ้อเนาะมันขาดอีกประมาณสัก 500-600 คะแนน ผมก็เล่นไม่ทันนะผมผลมันก็หมดพอดีนะครับผมก็ไม่อยากซื้อแหละ นะ ไม่ใช่ไม่หมดสิ ผมเล่นไม่ทัน <laughs> ผมต้องไปดันลีกไอดีอื่นด้วยเนาะ <laughs> นั่นแหละก็ประมาณนั้นนะผมแพ้เลย โอ้โห มันเพิ่ง reset ลีกมาใหม่ๆเนาะก็ จะเจอทีมตึงๆหน่อยนะครับผม ลีกประมาณนี่แหละ ทอง1เพชร3ก็ตึงแล้วนะครับผมตึงเปรี้ยแล้วนะ หลังๆมานะครับผม เมื่อก่อนจะตีทรงง่ายกว่านี้อยู่ อันเนี้ยดูทรงจะง่ายนะ แต่ตีไปนะ น่าจะยากใช่ไหม เดี๋ยวผมลองตีดูสักหน่อยแล้วกันมา ที่จริงมันต้อง ไม่ต้องเก็บเนาะมันต้องพัฒนาทีมไปเรื่อยๆ พัฒนาเกียร์ไปเรื่อยๆเนาะสำหรับไอดีนี้ ถ้าไม่ได้ใช้ ruby เลยหรืออันเนี้ยมันก็ไม่ได้พัฒนาเนาะสำหรับเรื่องเกียร์ ถ้าได้ใช้ตัวกระชากก็เรื่องของตัวไม่ใช่ตัว เรื่องของตัวนะครับผมตัว ranger ผมก็จะได้พัฒนาอยู่เนาะถ้าใช้ตัวแล้วก็เปิดเงินเปิดได้นะก็ไม่รู้นะ <laughs> ว่าไอเนี้ย GM ผมจะเปิดได้ไหมส่วนบาช้างจะได้หรือเปล่าเนาะอ่ะตู้บาช้างก็จะมาวันที่ 19 เนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะฮะหรือประมาณ 20 นี่แหละ ไม่สิน่าจะ 20 มั้ง ประมาณนี้แหละแถวๆนี้แหละนะครับผมก็จะเปิดหาให้มันได้ก็แล้วกันเพื่อนๆก็เอาใจช่วยแล้วกันเนาะว่าผมจะเปิดได้ไหม <laughs> เอาใจช่วยผมหน่อยดิ <laughs> อย่าเยอะๆผมเลยนะไม่ไหวนะแบบนี้ <laughs> เอาไปฮะ ไม่ไหวจริงนะครับผมตัวบินมาตีป้อมผม ก็น่าจะสู้ได้ละมั้ง ไปฮะ โคนี่เมียดผมก็ยังช้าอยู่นะผมว่ามันยังก็ ใช้ได้ก็แบบว่ายังดีอยู่นะก็โอเคอยู่เนาะก็ไม่ได้แย่นะครับผมนะแต่ก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นด้วยเนาะ มันป่วนตรงที่มันมี skill ใหม่ก็คือ summon ตัวเองมาเนาะแล้วก็ใช้ skill ไปแต่ว่ามันไม่ได้แบบมี damage เป็นแบบของค่าของเกียร์ด้วยเนาะไอตัวร่าง summon น่าเสียดายเนาะถ้ามันแบบโหดตึง <laughs> มีค่าแบบเกียร์ติดตัวแบบไปด้วยนะครับผมตัว summon คือน่าจะเก่งน่าจะโหดโกงแน่นอนนะผมน่าจะใช้แทน สล็อตก็ได้นะผมคิดว่าเนาะถ้ามันปรับแบบนี้จริงๆแต่ว่าตัวเกมคงแบบกลัวมันโหดเกินนะครับผมเก่งเกินก็ เลยทำแบบมันแบบ เกียร์แบบโวๆเนาะ นะครับผมนะเดี๋ยวผมขอ PVP อีกรอบนึงแล้วกันนะปิดท้ายทีมนี้แล้วกันเนาะมา ไม่รู้ว่าจะไหวเปล่าเนาะ ตัวของโมแนมเพอร์นะฮะก็ มีในตู้ ในส่วนของ 11 ปีครึ่งด้วยเนาะก็ไปเปิดได้นะเดี๋ยวผมก็จะไปเปิดแล้วกัน ไม่รู้จะได้เปิดวันไหนแล้วก็ได้ลงวันไหนเนาะ มันมีคิว ได้ลงได้ทำเรื่อยๆแหละแต่ ผมจะได้ทำ ทันทีทันไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็มาทำตอนช่วงเย็นก็ไม่รู้ว่าจะ คลิปเนี่ยจะได้ลงตอนไหนนะฮะโอเคชนะไปแล้วเรียบร้อยโอเคทีนี้ดูทรงตีง่ายหน่อยเนาะ <laughs> ผมไม่ได้เอาแบบทีมตึงๆมาสู้เนาะใน ถ้าทีมแรกเมื่อกี้มันยังตึงอยู่นะครับผมนะ9ดาวเยอะ <laughs> เนาะอ่ะสรุปอีกทีก็ผมได้ 4,800 นะเดี๋ยว รอบหน้าผมก็น่าจะมาได้แลกอันเนี้ยอีกทีนะสำหรับร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับผมนะร้านค้าอีเวนต์เนี่ยผมก็จะแลกอีก100 ruby นะครับผมได้นะครับผม ผมก็จะได้ ruby จาก stage ไม่ใช่สิ จาก PVP นะครับผมนะ ได้มาเพิ่มอีก100 ruby ไม่ก็120ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็โต๊ะเกมแจกอีกวันละ5 ruby เนาะทั้งหมดก็80แต่ก็ตีไป80เลยก็ได้นะครับผมเพราะว่าผมก็จะ เล่น on ทุกวันอยู่แล้วนะครับผมนะประมาณนี้เลยนะ on ก็มาทำภารกิจ อะไรนะบิงโกนะครับผมนะซึ่งบิงโกมันก็ จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับกิจกรรม 5x5 หรือบิงโกเนาะก็ไปเรียบร้อยแล้วน่าจะ ถัดไปน่าจะมาอีกไหมสำหรับกระดานหมุนเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันเพราะว่าตัวเกมมันคงไม่ทำ โล่งๆโหวๆให้เราอันนี้หรอกนะใช่ไหม หรือเปล่าไม่รู้นะครับผม คิดว่ามันต้องมีแหละ อะไรมาให้เราเล่นนะฮะถ้าไม่มีก็ไม่มีไม่เป็นไรเนาะ ผมว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับผมนะแต่ถ้ามีมันจะดีมากเลย อย่างเช่นมัน เพิ่มโอกาสให้ drop ในส่วนของ ตั๋วกาชาด11 ปีให้ได้เยอะๆขึ้นแล้วก็ไปเปิดกันเนาะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดสักรอบนึงดิ ไหนๆก็ กะว่าจะเปิดขอเปิดแบบลองเชิงดูหน่อย อ๋อมันเปิดแบบ ทีละใบเหรอ โอ้อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ตัวดีด้วยดาวินชีเอ้ย ถือว่าโอเคนะ ตัวก๊อปปี้ครับผม มีตัวดีๆเยอะนะสำหรับตู้นี้นะครับผมก็เพื่อนๆอยากจะมาเล่นแบบ ช่วยแบบกันบินไม่ใช่กันบินสิช่วยตัวบินโหดๆทีมบินแบบตึงๆเนี่ยก็ต้องเอาตัวในสอง มูนายอำเภอกับตัวของคนนี้คุณหนูเนาะสองตัวนี้เลยนะครับผมนะตัวตึงเลยนะครับผมสำหรับสองตัวนี้เอามาใช้คู่กันได้เลยนะครับผมนะสำหรับทีมสายการบินนะครับผมส่วน ทีมปกติก็มันมีบ้างไหมก็พอมีบ้างเนาะก็ แล้วแต่เลยว่าจะ เปิดได้ตัวไหนแล้วก็ใช้ได้ บ้างหรือเปล่านะครับผมนะโอเคเนาะอ่ะ ก็ประมาณนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับ การอัปเดต Ruby เนาะ สำหรับสัปดาห์นี้นะผม EP ที่เท่าไหร่จำไม่ได้เหมือนกันเนาะก็ตามชื่อคลิปบอกคลิปเลยเนาะก็ได้เป็น 4,800 เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเพื่อนๆได้ถึงไหนแล้วอ่ะมาพูดคุยกันได้นะอ่ะอย่าลืมหน่อยเนาะบอกกันหน่อยผมอยากจะรู้จริงๆนะครับผมนะเพื่อนๆมาถึงไหนแล้วนะครับผมนะผมก็เก็บมานานแล้วก็ถึงนี้เลยนะครับผมนะผมก็จะเก็บไป ยาวไปเรื่อยๆไม่มือลั่นนะครับผมนะพยายามไม่มือลั่นเนาะ <laughs> เพื่อนๆก็เช่นกันขอให้ไม่มือลั่นละกันถึงมือลั่นก็ขอให้เปิดให้ไม่ได้ละกันที่ตอนที่เพื่อนๆมือลั่นเนาะเกียร์เอย ranger เอยเนาะอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะโอเคถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆครับผมกดแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกราบสวัสดีครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับ
Following the light that sets me